สวัสดีนะครับ พบศิษยาภิบาลก็ขอพระคุณความรักสันติสุขการปกป้อง มาอยู่เหนือพวกเราทุกๆคนในการดำเนินชีวิต ประจำวันนะครับ วันนี้พบศิษยาภิบาลในวันศุกร์ที่ เจ็ด เมษายน พระธรรมอพยพบทที่ ยี่สิบสาม ข้อ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง และ สิบสาม สี่ข้อ ซึ่งเป็นหัวข้อที่ผมตั้งว่าหยุดพักนะครับ หยุดพักนี่เนี่ยมีสอง เอ่อ ใช้คำว่า เอ่อ สอง เรื่องด้วยกัน ที่ พระเจ้าได้บอกกับชนชาติอิสราเอลว่าเขาควรจะปฏิบัติเมื่อ เข้าไปในแผ่นดินคานาอันแห่งพันธสัญญา นั่นก็คือ ประการที่หนึ่งนะคือปีสะบาโต หมายความว่า พระเจ้ากำหนดให้อิสราเอลหว่านพืช นะครับ ปีที่หนึ่งถึงปีที่หกหรือหกปีติดต่อกัน แล้วพอปีที่เจ็ดเนี่ยก็ให้เขา ทำไมครับหยุดทำงานหรือหยุดหว่านพืช นะ จุดประสงค์นั้นก็คือเพื่อ หนึ่งจุดหนึ่ง ให้แผ่นดินได้มีโอกาสได้พัก หนึ่งจุดสอง เพื่อเห็นแก่คนจน ที่จะใช้ นะครับ พืช ผลผลประโยชน์ ในไร่นา นะในช่วงปีที่เจ็ดที่ได้พัก อันนี้เนี่ยเราได้เห็นนะครับ ความรักของพระเจ้าที่มีต่อคนยากจนนะครับเดี๋ยวผมจะพูดสรุปในตอนท้ายแล้ว มาดูอีกวันสะบาโตนะครับ อยู่ในข้อที่ สิบสองถึงสิบสาม เราคงทราบดีในวันสะบาโต ก็เป็นวันที่เจ็ด เมื่อพระเจ้าสร้างโลก นะครับในปฐมกาลวันที่หนึ่งจนกระทั่งถึงวันที่หกครบถ้วนสมบูรณ์ พอวันที่เจ็ดก็เป็นวันพักสะบาโตคือวันพักหยุด นั้น พระเจ้าก็กำหนดบอกให้อิสราเอล เมื่อเขาทำงาน มาหกวัน เขาควรที่จะมีวันพักอย่างน้อยที่สุดวันหนึ่ง วันพักนั้นเราเรียกวันนั้นว่าเป็นวันสะบาโตสำหรับธรรมเนียมของพวกยิว ที่ปฏิบัติก็ถือว่าเป็นวันเสาร์ แต่ว่าสำหรับพวกเราที่เป็นคริสเตียน เราถือวันอาทิตย์ซึ่งเป็นวันขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่พระเยซูได้ทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย นะจุดประสงค์ของวันสะบาโตในที่นี้พระคัมภีร์บอกว่าให้คนและสัตว์มีโอกาสได้พัก สองจุดสอง เพื่อพักแล้วจะได้รื้อฟื้น ร่างกายจิตใจให้สดชื่นมากขึ้น นะครับ คำสอนนะครับผมสรุป ดูเหมือนทั้งสอง เอ่อใช้คำว่า ปีสะบาโตกับ วันสะบาโตมีจุดประสงค์คล้ายๆกัน พระเจ้านี้ให้เราหยุดพักเพราะอะไร นะให้ข้อคิดกับพวกเราสามข้อคิด ประการที่หนึ่งคือเพื่อเราจะได้รื้อฟื้นกำลัง กาย จิตใจ และรวมทั้งวิญญาณด้วย เพราะเมื่อเราเองทำงานเหน็ดเหนื่อยมาหกวัน ทั้งคนและสัตว์ เรานะครับจำเป็นต้องมีการพักผ่อน ตอนที่เราเองหยุดพักทำงานนั่นเอง เราควรนะครับที่จะ ทำไมครับ มีโอกาสอยู่ที่บ้าน มีโอกาส ได้พักผ่อนร่างกาย เมื่อกายพักจิตใจเราก็ทำไมครับดีสดชื่นรื้อฟื้น และสำหรับพวกเราที่เป็นคริสเตียนเรามีมากกว่านั้นคือเรามีโอกาสได้ไปใช้วันอาทิตย์นั้น ที่จะไปนมัสการพระเจ้าที่โบสถ์ ดังนั้นนะครับ การพักผ่อนเป็นสิ่งที่จำเป็น น่าเสียดายและน่าเสียใจมากที่มีคน จำนวนมากนะครับโดยเฉพาะ หลายคนที่อยู่ในประเทศอเมริกา ทำงานเจ็ดวัน โดยไม่พักเลยบางคนทำงาน วันหนึ่งสิบชั่วโมงสิบสองชั่วโมง นะ วันละอาทิตย์ละหกวันและบางคนอาทิตย์ละเจ็ดวันคือทำทุกวัน นั้นไม่มีผลที่ดีนะ ทางด้านสุขภาพและรวมทั้งอารมณ์และจิตใจของพวกเรา ประการที่สองครับเราได้เห็นถึงพระเจ้านี้มีจิตใจที่เมตตาต่อคนจน โดยเฉพาะ ในปีสะบาโตในปีที่เจ็ด ปล่อยให้แผ่นดินว่าง เพื่อที่จะให้คนจนเข้าไปมีโอกาสได้เก็บเกี่ยวพืชผลไว้สำหรับ เลี้ยงชีพของตนเอง พระเจ้านี้เป็นพระเจ้าที่เต็มไปด้วยความรัก เมตตากรุณาจริงๆและพระองค์ ทอดพระเนตรเห็นถึงสมัยครับคิดถึง ไม่เคยมองข้ามคนที่ด้อยโอกาสคนยากจน ลูกกำพร้าหญิงม่าย นะครับคนเหล่านั้น เราเองควรจะมีใจที่เมตตาต่อคนจน และคนที่ไร้โอกาสด้วยเช่นเดียวกันเพราะเราเอง ก็เป็น บุตรของพระเจ้า ประการที่สามที่พระเจ้าให้เราพัก เพื่อพระองค์ทรงทดสอบว่าเราเชื่อฟัง และโดยเฉพาะการทดสอบ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการไว้วางใจในการเลี้ยงดูของพระเจ้า เราลองคิดดูนะครับ เราทำงานหกปีเก็บเกี่ยวพืชผลปีที่เจ็ดกลับหยุดงานไม่ทำงาน แล้วเราเอาจะเอาเอาอาหารกินจากที่ไหน นะครับ พระเจ้าเนี่ย กำลังสอนพวกเราให้เราเรียนรู้ ว่าพระเจ้าจะเพิ่มและเติมพระเจ้าจะไม่ให้เราอด พระเจ้าจะไม่ให้เราขาด นะแต่พระเจ้าให้เรา เพื่อเราจะเรียนรู้ที่จะเชื่อฟัง ไว้วางใจในพระองค์ว่าพระองค์จะทรงเลี้ยงดูเรา อันนี้เป็นบทเรียนที่ดีมากที่สอนพวกเรา ในวันนี้เกี่ยวข้อง กับเรื่องของ ปีสะบาโตและ วันสะบาโต หนุนใจพวกเราครับ ถ้าเรา พักผ่อนการพักผ่อน มีประโยชน์มากมายไม่เพียงแต่ฝ่ายกายจิตใจ และรวมทั้งวิญญาณจิตของพวกเราด้วย